ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้า เนาะพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีงวดที่ผ่านมาพี่น้องมีสำนักเดียวคือพ่อใจดีพี่น้อง <laughs> บ่ลุ่มกินโตเลยพี่น้องบ่มีหัวเสื้อ มาสู่กันไหมไปกันต่อไปพบไปพ้อกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ได้ครบทั้งเจ็ดสำนักทั้งเจ็ดอาจารย์พี่น้องมื้อนี้นะครับ แล้วเทศกาลสงกรานต์และพี่น้องเป็นจังไดเนาะนะครับผู้ เอ่อ กลับบ้านกลับซองเนาะผู้ที่ยังบ่ได้กลับพี่น้องนะครับเนาะผู้ที่กลับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับค่อยไปค่อยมาพี่น้องนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับความไม่ประมาทพี่น้องนะครับเนาะอย่างใดก็ปีหน้าฟ้าไม่ปีใหม่ค่อยพบค่อยพ้อกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเด้อพี่น้องเด้อแนวทางลาวพัฒนาเป็นของวันจันทร์ ที่ยี่สิบเอ็ดได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อนวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องฟันทีเด็ดกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับเนาะ รอสักครู่ใส่วันที่ก่อน นะครับวันที่ มันฟ้าวมันฟังอะไรพี่น้องเอ้ยอะไรก็ได้ มันติดเทศกาลสงกรานต์นะครับเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดผู้ใดก็บ่ว่าง วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาพี่น้องนะครับ มาแล้วเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ นะครับคือสิบ่พลาดกันดอกเมษายน นะครับเมษายน สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ เมษายนสองห้าหกแปดนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนา นะครับพ่อใจดีนะครับ นะครับ มือพ่อใจดีสิมอบเป็นของขวัญนะครับหลังจากที่เฮา เอ่อกินเที่ยว มีความสุขกันแล้ว วันจันทร์มารับโชคกับพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ วันจันทร์มารับโชคเด้อ วิ่งบนล่าง มารับโชคกับลาวพัฒนาพี่น้องเสร็จสับเอียงกันเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย การใส่การจ่ายของเฮา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องป้องปายพ่อแม่ เอ่อนะครับได้กินได้อยู่ มีความสุขเห็นลูกเห็นหลานมานะครับ เราก็ได้ใส่ เงินพอสมควรพี่น้องนะครับกับการเที่ยวการกินการเที่ยวพี่น้องนะครับมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งพอได้พบปะกัน นะครับ พ่อใจดีวิ่งบนล่างอีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องวิ่งบนล่างอีกสักครั้งหนึ่งงวดที่ผ่านมาให้แปดกับเก้า งวดนี้ให้เก้ากับแปดไปเลยพี่น้อง นะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องนะครับไม่ใช่ธรรมดานะนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ฟังฟังแต่ชื่อพี่น้องเขาพัฒนาแล้วลาวลาวพัฒนา นะครับบ่แม่นลาวซื่อๆเด้ ลาวเขาพัฒนาเด้พี่น้องนะครับฟังแต่ชื่อเขาเป็นอย่างลาวพัฒนา นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณากันดีๆ พอจะดีก็ได้ลงไว้เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องพิจารณากัน นะครับมักกะจัดพี่น้องคัดกะผ่านแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดทราบหรอกพี่น้องว่าแนวทางสิเป็นจังได นะครับแนวทางสิมารูปแบบใดนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาพอจะดีเอามาแค่นำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้อง เบิ่ง และกลับไปพิจารณากับเซียนต่างๆเซียนเจจิอาจารย์ดังๆ ที่เพิ่น แม่นยำ อาจสูตรเพิ่นสิเก๋าสูตรเพิ่นสิดีกว่าก็บ่รู้คือกันนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณากันนะครับเนาะ พี่น้องครับมาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่เด้อ นะครับจับคู่หยังให้พี่ให้น้องเนาะนะครับการจับคู่วิธีการจับคู่พี่น้อง นะครับวิธีการจับคู่นะครับเนาะพ่อใจดีนะครับ วิธีการจับคู่เด้อ สิจับคู่ให้พี่ให้น้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดเด้อขัดกะพานนะครับบ่ว่ากัน แปด ศูนย์พี่น้อง นะครับ แปด สอง แปด สาม พี่น้องแปด สี่ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องเสียเอาไปพิจารณา นะครับเนาะ ชอบก็จัดพี่น้องขัดก็ผ่านเด้อแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ นะครับ มักกะค่อยจัดพี่น้องอุ้ยผู้ใดบังคับเด้อขัดกะผ่านพี่น้องนะครับเนาะมามาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของพ่อใจดี พ่อใจดีก็จับตามสูตรพี่น้องสูตรมาจังได ก็ไปตามสูตรนะพี่น้องเนาะนะครับเข้าหรือหลุดก็อยู่ที่สูตรเด้อนะครับ เข้าหรือหลุดอยู่ที่สูตรเท่านั้นพ่อใจดีก็บ่รู้ว่าสิมานะครับ มันอยู่กับสูตรเก่งบ่เก่งพี่น้องนะครับมีสูตรเท่านั้นตำราเท่านั้น จะเป็นตัวชี้เป็นตัวบอก นะครับ เก้า สาม นะครับ เก้า สี่ นี่พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ นะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใจดีลงให้ก่อน นะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มาก่อนพี่น้องก็ได้ลงให้ก่อนนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มาครบแล้วก็เลยจวดให้ก่อนพี่น้องนะครับเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันจันทร์ได้อพี่น้องเมษาสองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างแปดกับเก้าพี่น้องจับคู่ให้แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่พี่น้องเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ไม่พลาดแน่นอนแตกบนล่าง พี่น้องของพ่อใจดีพี่น้องแก้แค้น ย้อนหลัง งวดที่แล้วหลุดทั้งวิ่งพี่น้องบ่เคยหลุดจักเทื่อวิ่งสองตัวนี่พี่น้องด้านใดก็มาต้องมาตัวหนึ่งแต่งวดที่ผ่านมา สุดยอดพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยัง วันจันทร์ พี่น้องรู้กันแน่นอนแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องได้ขอให้พี่น้องโชคดีบนล่าง ลาวพัฒนาสวัสดีครับ